กำลังจะถามว่าเงินทองมันจะอยู่ในข้อไหน
อืม
อันนี้เนี่ย
อยู่ใน
เงินทองก็เงินทอง
ในส่วนของเครื่องใช้เนาะ
หรือว่าแล้วแต่ผู้ที่รับเอาไป
ก็ ของ
ก็ทั้งหมดเลย
ใช้
มันทั้งหมด
ข้อไหนก็คือ
ทั้งหมดก็เงิน
มันทั้งหมด
ตกใน
ทอง
นั่นแหละมันทั้งหมดนั่นแหละ
ข้อนั้นเปล่า
ทั้งหมดก็เงินทอง
เงินเงินทองนี่ถ้าเป็นเอามา
มันก็แปรสภาพทั้งหมด
ใช้ซื้อซื้อพวกนี้
ค่ะกำลัง
ใช่
แปลภาพได้
คิดอยู่ว่าแปลสภาพ
แปล
อันไหนก็คืออันนั้นใช่ไหมก็ที่คิดที่
อ่าใช่ ก็มาแปลได้
ที่
ใช่แปรสภาพใช่
ให้ให้เงินทองก็เท่ากับให้เสนาสนะก็ได้
ก็ได้
ได้
ให้อาหารก็ได้
ให้อาหารก็ได้ให้ยารักษาโรคก็ได้
ได้ ได้หมด
ครับ
ได้หมดเลย
เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้เงินดีกว่า
<laughs> ก็ถึงว่าก็ถึงว่ายุคยุคนี้อาจจะให้เงินมันอยู่ใน
ให้เงินดีกว่า
ตามเจตนาของผู้ซื้อและผู้รับ
ข้อไหน <laughs> ใช่ใช่ตามเจตเออ
อ่า
นะใช่ได้อยู่เหมือนกัน
เขาจะตั้งตั้งว่าวันนี้ทำอะไรเงี้ยเราก็จะไปตามนะเช่นตามโรงเรียนใช่ไหมฮะก็จะไปเช่นซ่อมโรงเรียนแล้วก็มอบปัจจัยให้แสนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เออ ถ้าหากว่า จะบอกก่อนนะว่าถ้าไลฟ์สดแล้วถ้าหากว่าเสียงขาดขาดหายหายก็
ฮะ
ก็คือตัวนี้นะ
อ๋อฮะ
บางทีก็บางทีก็หายไปบางทีก็มาอีกอะไรเงี้ยนะ อ่าทีนี้ ให้จับหลักให้ดีก่อนหลักๆก็คือว่าอโลภะเจตสิกเป็นเรื่องของการให้นะอโลภะเจตสิกเป็นเรื่องของการให้ แล้วก็มีเจตนาเจตสิกเป็นตัวกระตุ้นเตือนกระตุ้นในเรื่องของการให้ให้กี่ครั้งให้สามครั้งให้สามการอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ให้สามรอบ เนาะจับหลักให้ดีเนาะ
ครับ ครับผม
คุณปุ่นเขาก็ถามว่าเงินทองให้ได้ไหม คือถ้าให้พวกนี้กับให้เงินทองโดยมากพวกจะขอเงินทองมากนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เงินทอง
เอาเงินมากกว่า
ณปัจจุบัน
เราก็
ณปัจจุบันด้วย
แล้วก็ขาดขาด
ใช่ใช่เพราะสมัยก่อนเงินมันไม่ได้
เออเงิน
ฮะ
ในยุค
ยุค
ในยุค
เยอะ
นั้น
ใช่
เขาเขาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ใช่ใช่
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะเพราะในยุคนี้มันต้องมีเงินเข้ามาก็เลย
เออ แกงแกงแกงถ้วยเดียวก็แลกกันได้นะ
ก็มหากรรมอะไรมมหาอะไร
เคยไหม ข้ามรั้ว
อ๋อเหรอ
เคยป่ะเออ
ก็ไม่ให้
เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่อ่ะทำได้ปะล่ะ
<laughs> อ๋อ
เออ
เออ
เอาแกงแกงแค่ ชามเดียวเองอ่ะนะ
ครับ
เอาแลกกันระหว่างแกงกับน้ำพริกอย่างเงี้ยเออได้เลย
อ่า อ่าไม่ส่วนมากจะเรียกมากิน มากินแล้ว
นะ
เออ
อันนี้แลกกันได้แต่ว่าช่วงเนี่ยยุคอย่างเงี้ยมันต้องใช้เงินแล้วเงินนี่มีเหตุมีเหตุมีปัจจัยเป็นความจำเป็นต้อง มีปัจจัยสี่พวกเนี้ย เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนถ่าย เนี่ย เอามาดูต่อนะหน้าหนึ่งแปดสามนะคะ
ครับ
ท่านบอกว่าการบริจาคก็คืออะโลภะเนี่ย อะโลภะถ้าจะให้เนี่ยท่านบอกว่ามีหลายหมวดนะ อ่า
ครับ
หลายหมวดมีอะไรมั่งอ่าท่านบอกว่าทานหมวดสองก็คือทุกขทานทุกขะแปลว่าสองนะคะทานทานมีสองหมวดลงมาดูซิหมวดสองหมวดคืออะไร
อามิสกับธรรม
อามิสทานกับธรรมทานใช่ไหมคะ
ทานอามิสทานการให้
อามิสทานเนี่ยการให้วัตถุปัจจัยสิ่งของนี่ค่ะให้พวกนี้ค่ะ
ครับ ครับปัจจัยสี่
พวกนี้เป็นอามิสทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับปัจจัยสี่
ค่ะ
อามิสแปลว่าเครื่องล่อนะ แปลว่าเหยื่อ
ครับ
อามิสอะนะ
ครับ
แปลว่าเหยื่อ
จาก
แสดงว่าจีวรก็คือเหยื่อ
ใช่
เหยื่อของใครฮะ
ฮะ
เหยื่อของใคร
เหยื่อของคนให้
ไม่
เหยื่อของคนรับ
ไม่
เหยื่อของผู้สร้าง
เหยื่อ เหยื่อของอโลภะ
อ๋อ
อ๋อเหยื่อของอโลภะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เออ
นึกว่าเหยื่อผู้ผลิตไง
เสเสนาสนะ
เหยื่อ
ฮะ
เหยื่อของอโลภะ
เอาคิด
อ๋อคิดในทางองค์ธรรมอ๋อ
เออ เห็นไหม
ฮะ
เนี่ยค่ะ จีวรเครื่องนุ่งห่มบิณฑบาตอาหารเสนาสนะที่อยู่อาศัยเภสัชยารักษาโรคพวกนี้นะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่บัญญัติขึ้นมาก็จริงนะแต่ถามว่าเหยื่อพวกนี้นี่เป็นอามิตรนะ
ครับ
พวกนี้ทั้งหมดอ่ะทั้งสี่เนี่ยเรียกว่าอามิตร
ใช่ ใช่ครับอ่า
อามิตรแปลว่าเครื่องล่อเป็นเหยื่อ เหยื่อให้กับอโลภะเจตสิกผุดขึ้นมา เหยื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เจตนาเจตสิกกระตุ้นเตือน
ครับ
ให้อโลภะเกิดการให้สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
ใช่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 
แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหยื่อให้กับโลภะได้ไหม
ได้
ได้สิ
เออ
<laughs> ถ้าพูดตรงกันข้ามนะ
มันก็ต้องมีหน้ามือหลังมือแหละครับ <laughs> ใช่ใช่
เออ <laughs> มีหน้าก็ต้องมีหลัง หน้ามือหลังมือ
เออใช่ใช่
นะ ดังนั้นถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหยื่อนะ ถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหยื่อให้โลภะเกิดได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหยื่อให้อโลภะเกิดได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าอามิตรนะ เป็นวัตถุปัจจัยสิ่งของต่างๆ ต่อไปธรรมทานค่ะ ท่านบอกว่าการให้ธรรมะเป็นทาน การแสดงธรรมเทศนา
ครับ
การสอนหรือว่าการทำหนังสือธรรมะต่างๆ แจกเป็นธรรมทาน พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ครับผม
นั้นพวกนี้เป็นธรรมทานทั้งนั้น อืม ทีนี้ต้อง ต้องดูก่อนว่าระหว่างสองอย่างนี้อันไหนที่สำคัญที่สุดนะ มาดูคำขยายท่านนะ ท่านบอกว่าทานสองอย่างนี้ธรรมทานเป็นทานประณีตกว่ามิตรทาน ท่านมีบาลีรับรองนะคะ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ
ครับ
ธรรมทานย่อมชนะทานทั้งหมด อามิตรทานให้ผลคือมีทรัพย์สมบัติวัตถุสิ่งของบริบูรณ์ ธรรมทานให้ผลคือเกิดปัญญา อันนี้ท่านแยกระหว่างการที่ มีอามิตร หมายถึงว่าใครก็ตามที่ให้วัตถุปัจจัยสี่ทั้งทั้งหลายเหล่านี้ ผลที่จะตามมาก็คือมีทรัพย์สมบัติมากเนี่ย ชาตินี้ก็สามารถบังเกิดแก่ผู้นั้นได้นะ
จริงครับ
ชาตินี้ก็สามารถทำให้ผู้นั้นเนี่ย มีกินมีใช้ได้เลย
ใช่
แล้วก็ส่งต่อไปให้ชาติข้างหน้าได้ด้วย ก็คือ
ครับ
อนาคต อนาคตภพ อนาคตชาติ ก็สามารถทำให้บุคคลคนนี้นะไปได้ความบริบูรณ์สมบูรณ์ในเรื่องปัจจัยสี่ทั้งหลายเหล่านี้ได้เหมือนกัน แล้วก็การให้ธรรมะเป็นทานก็คือท่านบอกว่า ผลทำให้บุคคลผู้ให้กับผู้ฟังนั้นเกิดปัญญา
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ทำให้ผู้ให้กับผู้ฟังได้ทั้งสองฝ่ายค่ะ
ใช่ครับ
นะให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยบุคคลผู้ให้ได้ก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งใจเอาปัญญาไปให้เขา
ใช่ครับ ใช่
เออปัญญาเกิดจากการฟังก็ได้ ปัญญาเกิดจากการคิดตามก็ได้ใช่ไหม
ใคร่ครวญใช่ไหม
ใช่ค่ะจินตามยปัญญานะคะ
ใช่จริงครับ
แล้วก็ปัญญาที่เกิดจากการภาวนาฝึกจิตของตัวเองก็ได้
ครับ
แต่ว่าในที่นี้เนี่ยถ้าธรรมทานเนี่ยเราต้องนึกถึงว่าเป็นสุตตมยปัญญาขึ้นต้นก่อน
ขึ้นต้นก่อนครับ
ฟังเอ่อฟังแล้วก็
ฟังคิดทำเขียนนะ
ใช่ค่ะฟังฟังก่อนแล้วก็
คิดตาม
กลับมาพิจารณาใช่ค่ะ
ทำเข้าใจก็ทำ
นะ ดังนั้นในส่วนของหลักนะคะหลักๆหัวข้อตรงนี้ค่ะ
ครับ
มาดูนะแล้วก็ทานอีกในหนึ่งดูให้หมดค่ะเพื่อที่จะนำออกมาคุยกันช่วงบ่ายหน้าหนึ่งแปดสี่
ครับ ทานทำด้วยตนเอง
อีกในหนึ่งนะทานสองหมวดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือสาหัตถิกทาน
ทำด้วยตัวเอง
การทำทานด้วยตัวเองนี่เป็นอสังขาริก
ครับ อ่าครับผม
อนัตติกทานใช้ผู้อื่นทำใช้ให้ผู้อื่นทำเนี่ยตัวเองก็เหมือนกับว่าเป็นอสังขาริกไหมเป็นแต่ว่ามันไม่หมดมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนทำด้วยตัวเองอ่ะมันไม่เต็มที่เหมือนตัวเองอ่ะเข้าใจไหมเนาะเข้าใจเนาะ
มันมีทั้ง
มันไม่เต็มที่เหมือนที่ตัวเองทำ
สังขาริกกับอสังขาริก
เพราะว่าการทำด้วยตัวเองเนี่ยมันมันประณีตกว่าเนี่ย
อืมอืม
มันประณีตกว่าเนี่ยเนี่ยดูดูคำขยาย
อืม
สาหัตถิกทานก็คือประณีตกว่าอนัตติกทานเพราะส่งผลให้บริบูรณ์ด้วยสมบัติพร้อมหมดบริวาร
แต่สำหรับบริวารนั้นไม่ค่อยมี
ส่วนอนัตติกทานผลผลบริบูรณ์ด้วยทรัพย์ก็จริงอะแต่ว่าบริวารอะบริวารไม่ค่อยดีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
อ่าอันนี้มุ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราทำด้วยตัวเราเองมันเป็นอสังขาริกมากเนี่ยพลังพลังจิตอะมันจะมีมากกว่านะมันมีมากกว่าเยอะเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเอาวัตถุเหล่านี้ไปให้อย่างเงี้ยถ้าเราจัดเองกับเราให้คนอื่นจัดเออเราเราค่อยๆน้อมมาหาตัวเรานะ
อืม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 
อันไหนที่มันแบบว่ามันหนักแน่นมากกว่ากัน
อืม
ความรู้สึกอ่ะ
เราทำเอง
เออใช่ความรู้สึกอ่ะอันไหนมันหนักแน่นมากกว่ากันนะมาดูอีกในหนึ่งค่ะสัมปชานทานการทำบุญที่ประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจในผลของการกระทำนั้น
ครับ
อสัมปชานทานทำบุญโดยไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรมเห็นไหม
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวต้องเอามาคุยกันช่วงบ่ายนะ
อืม
แล้วอีกอีก
สัมชา
อีกหมวดหนึ่งเนี่ย อีกหมวดหนึ่งที่เป็นหมวดสองหมวดเนี่ยนะ เป็นทุกขทาน
ครับ
อีกในหนึ่งบอกว่าวัตตนิสิตทานทำบุญด้วยการปรารถนาโภคสมบัติ
วัฒนศาสทาน
ปรารถนาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ปรารถนาโภคสมบัติ เกิดเป็นมนุษย์เทวดาพรหม อันที่สองวิวัตตนิสิตทาน ทำบุญไม่ปรารถนาสิ่งที่ตรงกันข้ามตะกี้นะ ก็คือโภคสมบัติ
ครับ ปรารถนา
เอ่อ พวกนี้ไม่เอาแต่ว่าปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณ
ปัจเจกโพธิญาณ
ปัจเจก โพธิญาณ อัครสาวกโพธิญาณ
อัครสาวกโพธิญาณมหาสาวก
มหาสาวกโพธิญาณ แล้วก็ปกติสาวกโพธิญาณ อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ อันนี้ก็คือ ทานที่ท่านแสดงเป็นหมวดหมวดออกมาอีกทีหนึ่งเนาะ
มหาสาวกคืออะไร
มหาสาวกก็อย่างถ้าพวกเราอะปรารถนาบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันธรรมดาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็เป็นมหาสาวกเป็นปกติ
อ๋อ
เป็นปกติสาวกทั่วไป
อ๋ออ๋อครับครับ
เดี๋ยวคำขยายความเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีเนาะ
ครับ ครับผม
ช่วงเช้าไว้ที่นี้ก่อนได้ไหม
ได้ครับครับ
โอเคเนาะ
ครับ
การให้ผู้อื่นทำแทนกับคนที่ไปทำแทนคนไปทำแทนที่โดนใช้ไปเขาจะได้บุญได้ไหมเพราะเขาไม่ได้ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ ถ้าเขาตั้งเป็นอสังขาริกของเขาด้วยนะ
ได้เท่ากับ
อ๋อ
สมมติว่ามีใครใช้ให้เราทำเนี่ย
คนทำ ใช่ใช่ใช่
ให้เรา
แล้วเราเป็นอสังขาริก
ใช่ ใช่ใช่
เอาของไปถวายพระเอาโน่นเอานี่ไปให้
ใช่
เขาก็ได้เป็นอาสัง
จริงๆเราได้บุญเยอะกว่าคนให้ใช้เราด้วยซ้ำไปนะ
ให้
ใช่
อ๋อ
อืม
ก็เหมือนกับ เออ เราก็มีบารมีถ้าถ้ามองในมองบวก
แต่
อันนั้นก็
คือคือใช่
อสังขาริก
<laughs> นี่เป็นคน
ไหมคะคือค่ะ
เลย
อ๋อนี่อ่ะทีนี้
คือเราเรา